กรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเตรียมฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากบุคคลที่ทำให้การเลือกตั้งสสเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นโมฆะ เนื่องจากการเลือกตั้งไม่ได้เป็นวันเดียวกัน และมีการขัดขวางทำให้ ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้งในภาคใต้ไม่มีผู้สมัครสสรวมทั้งการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดไม่สามารถดำเนินการได้ ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าการเลือกตั้งที่ไม่สำฤทธิ์ผล และประเทศชาติต้องสูญเสียเงินจำนวน สามพันแปดร้อย ล้านบาท ต้องมีผู้รับผิดชอบ ผู้รับผิดชอบควรเป็นใครระหว่างอดีตนายกยิ่งลักษณ์ผู้ผลักดันและลงนามในประกาศกฤษฎีกาเลือกตั้งหรือจะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงกับการจัดการเลือกตั้งและให้ความเห็นชอบกับรัฐบาลรักษาการในขณะนั้น หรือจะเป็นประชาชนผู้ที่ไปชุมนุมคัดค้านการเลือกตั้งในจังหวัดต่างๆ
อาจารย์ครับ เวลาเงินของเราเองเนี่ย หายไปสลึงหนึ่งเฟืองหนึ่งบาทหนึ่งเนี่ยเราไม่ยอมนะ
อืม
แต่เวลาเงินของคนอื่นเนี่ย มันขออภัยนะจะชิบหายวายวอดยังไงเนี่ยเราเฉยๆแต่นี่มันเป็นเงินหลวงผมว่าเรานี่ก็เป็นเจ้าของเงินส่วนหนึ่งด้วย
ครับ
จะปล่อยให้มันหายไปต่อหน้าต่อตา สามพัน ล้านเนี่ย ผมว่ามันต้องหาคนรับผิดชอบให้ได้
คราวนี้เวลาจะหาคนรับผิดชอบเนี่ย มันจะต้องดูที่มาที่ไปไหม
อ้าว มันก็ต้องดูที่ว่าใครเนี่ยมีส่วนต่อการกระทำนี้และความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเขามีส่วนต่อการกระทำนั่นแหละเขาจะต้องรับผิดชอบ
ต้องรู้บริบทรู้เรื่องราวว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้าและหลังนั้นต้องรู้ไหม
ต้องรู้สิครับอาจารย์
อ่ะถ้าต้องรู้ ถ้าเรามาทวนความกันนิดหนึ่ง
เออ
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดตุลา
ปีห้าหก
รัฐบาลยิ่งลักษณ์ พยายามจะลักไก่ลักหลับที่เสนอพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม
อ่า
จนกระทั่งถึงโคตรเหง้าเหล่าตระกูลทั้งหลายได้ไปหมดเลยจำได้ใช่ไหม
ทุกคดีสารพัดเรื่องไม่ว่าจะเป็นโกงทุจริตปดีอาฆาตมาตร้ายไปหมด
เออประชาชนทนไม่ได้ลุกขึ้นเดินขบวน
อ่า อ่า อ่า
ลุกขึ้นชุมนุมคัดค้าน
ครับแล้วตอนนั้นเนี่ยพอเห็นว่าคนจะออกมาเป็นล้านล้านมากขึ้นเนี่ยอาจารย์รัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่ก็เริ่มจะเป๋ไปเป๋มานะ
เออ
แล้วก็ประชาชนก็เรียกร้องว่าจะต้องมีการปฏิรูปปฏิรูป
เขาเร่งแก้รัฐธรรมนูญใหญ่เลยก่อนใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
แล้วเขาก็บอกเฮ้ยถ้าเกิดคนมาชุมนุมกันมากๆเนี่ย มันถ้าจะไม่ไหวแล้วอาจารย์
เออ
ดังนั้นก็เลยมีการประกาศพระราชกฤษฎีกายุบสภา
ทำไมถึงยุบสภาหวังอะไร
อ้าวก็หวังว่ายังไงยังไงเสียเนี่ยเลือกตั้งนี่แบบพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยว่า พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรครัฐบาลคงได้กลับมาอีกแน่แล้วก็จะเอามาประกาศว่ายังไงเห็นไหมเนี่ยประชาชนเขาเลือกฉันเพราะฉะนั้นที่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมไปไม่เห็นมีใครก็ว่าอะไรเอ๊ะไม่เห็นมีใครก็ว่าอะไรเลย
อ๋อเขาคิดว่าเขาเอาเงินหลวงเนี่ย
เออ
หว่านประชานิยมซื้อใจชาวบ้าน
อ้าว
ไว้เรียบแล้วใช่ไหม
อ้าวก็จำนำข้าวก็อยู่ในมือเขานั่นแหละอ่าอ่า
เออแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายเรื่องที่เอาเงินหลวงเนี่ยหว่านไว้
ครับ ครับ
ตกลง เขาก็เลยคิดว่าไอ้การชุมนุมพวกนี้เนี่ยถ้าประกาศยุบสภาไปเลือกตั้ง
อ่า ครับ
การชุมนุมก็จะเบาบางลงแล้วก็จะหายไป
ครับ
ไปเลือกตั้ง
ครับ
ใช้การเลือกตั้งเป็นยากินก็ได้ทาก็ได้ดมก็ได้ใช่ไหม
อ่า เออเออฟอกตัวเองก็ได้อ่า
เออแต่พอเอาเข้าจริงประชาชนรู้ทันไหม
โอ้โหประชาชนไม่ยอมครับอาจารย์ออกมาคัดค้านการเลือกตั้งและกระแสที่แรงมากก็คือคุณจะเลือกก็ได้แต่จะต้องมีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
ทีนี้ล่ะ เขาอีดันมันก็เกิดขึ้นใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ดันกันแหลกแกเลือกใช่ไหมใช่หรือเปล่า
เออ ครับ ก็ปรากฏว่ายังไงยังไงต้องให้มีเลือกตั้งออกพระราชกฤษฎีกาแล้ว กกต.อาจารย์ในฐานะที่จะต้องเป็นผู้ปฏิบัติจัดการเลือกตั้ง เขาก็รู้สถานการณ์นะอาจารย์
เออ
ว่าเลือกตั้งไปก็น่าท่าทีไม่เรียบร้อย
อืม
เขาก็มีท่าทีชัดเจนว่า ค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการเลือกตั้ง
เขาเตือนด้วยวาจาเตือนทางสื่อก็พูด
อืม
ส่งหนังสือลับไปถึงยิ่งลักษณ์ก็ส่ง
ครับ
ว่าเลือกไปเนี่ยกลัวว่าจะไม่ได้ผลจะไม่ได้สำลิดผลอะไรเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเสียเงินเปล่า อาจารย์ก็เคยได้ยินใช่ไหม
ครับ
และ
และ ในขณะเดียวกันฝ่ายรัฐบาลเองก็บอกว่าอาจจะโดนข้อหาละเว้นต่อการปฏิบัติหน้าที่
เออ
เพราะมีพระราชกฤษฎีกาอยู่แล้วอ้าว
ตกลงขู่กกต.กลับไปอีก
ขู่ประกาศฟอดฟอดจะดำเนินคดี ในขณะเดียวกันกกต.ก็รู้อยู่ว่าทำต่อไปก็มีปัญหา
เสียเงินเปล่าๆแน่ๆ
ก็มันเห็นอยู่ชัดๆเนี่ยอาจารย์ภาคประชาชนก็ประกาศกันชัดเจน ว่าถ้ามีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ จะ พูดง่ายๆว่าจะคัดค้านจะทำทุกวิถีทางไม่ให้การเลือกตั้งครั้งนี้มันเกิดขึ้น
เลือกตั้งเนี่ยเกิดได้แต่ต้องหลังปฏิรูป
ถูก
ตกลงทุกคนก็คาดการได้เลยนักวิชาการเขาก็เตือน
ครับ
ใครสื่อมวลชนก็เตือนว่าจะเสียเงินเปล่าต้องมีคนรับผิดชอบนะ
ครับ
สตงเขาก็เตือน
ครับ
เขาส่งหนังสือมาถึงกกต.ในฐานะหน่วยงานที่ดูแลด้านการเลือกตั้ง กกต.ก็ส่งหนังสือลับไปหายิ่งลักษณ์ในฐานะรัฐบาลเอ๊ะและในทางกฎหมายเนี่ย
ครับ
คนที่ออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นใครที่เป็นคนลงนามใครเป็นคนประกาศใครเป็นคนรับผิดชอบตามกฤษฎีกาการเลือกตั้ง
นี่พระราชกฤษฎีกา ออกโดยรัฐบาลซึ่งมีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ แต่ในมาตราห้าเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเลย
อืม
ให้นายกรัฐมนตรีและประธานกรรมการเลือกตั้งรักษาการตามพระราชกฤษฎีกานี้ แปลว่าทั้งคู่มีหน้าที่ที่ร่วมกันจะต้องปฏิบัติตามพระราชกฤษฎีกานี้และรับผิดชอบตามพระราชกฤษฎีกานี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะต้องร่วมกันรับผิดชอบล่ะ
เอาล่ะคดีจะโทษใครล่ะ เขาไม่ฟัง
อ่า
ยิ่งลักษณ์เนี่ยดูท่าทางจะหนีพ้นยากใช่ไหม เพราะรัฐบาลเนี่ยจัดสรรเงินให้เลือกรัฐบาลเป็นคนลงในพระราชกฤษฎีกาแต่เขาบอกว่านายกเป็นคนลงแต่เขาบอกว่าต้องในความเห็นชอบของประธานกกต.ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่แต่ตอนนี้นี่มันก็เถียงกันมาเถียงกันไปนะอาจารย์
เออจะเถียงไงอ่ะ
ในขณะเดียวกันกกต.เขาก็บอกว่า เขาเองเนี่ยไม่ปฏิบัติไม่ได้นะฮะ
ถูกขู่
ถูกขู่จะต้องเล่นงานแล้วก็เตือนแล้วบอกแล้วในขณะเดียวกันบรรดาพรรคการเมืองซีกฝ่ายรัฐบาลก็ออกมาขู่ว่าเนี่ยแหละกกต.นี่แหละ
เออ อย่างนี้เนี่ยทั้งรัฐบาลทั้งกกต.โยนไปให้กับประชาชนได้ไหมก็เพราะประชาชนไปปิด ประชาชนไปชุมนุมหน้าการเลือกตั้งมันเลยให้เกิดการเลือกตั้งไม่สำเร็จ ก็ลองประชาชนเฉยๆกลับไปบ้านเป็นเด็กดีไม่ต้องทำอะไร ยิ่งลักษณ์ประกาศว่าเลือกตั้งก็ไปเลือกตั้งก็แล้วกัน
อ่า
กกต.ก็จัดการเลือกตั้งก็เป็นเด็กดีก็จัดการการเลือกตั้งทุกอย่างมันก็สำเร็จเรียบร้อย
อ่า
ที่คนที่จะต้องรับผิดชอบเนี่ยก็คือประชาชนถ้าเขาบอกว่าอย่างนี้อาจารย์จะว่าไง
อาจารย์ประชาชนเนี่ยมีหน้าที่จะต้อง รักษาการตามพระราชกฤษฎีกาหรือเปล่าและประชาชนเนี่ยมีกองกำลังมีกองทัพตำรวจทหารที่จะไปจัดการห้ามคนนู้นคนนี้ได้หรือไม่
เออ
ในแง่ของกฎหมายอาจารย์
อืมอืม
ถ้ามันเกิดเหตุเพศภัยหรือเกิดเหตุอาชญากรรมเกิดเหตุอันกระทำผิดกฎหมาย คนที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายและปฏิบัติการตามกฎหมายนั้นคือรัฐบาล
เออเพราะ
เพราะนั้นเป็นหน้าที่ของคุณยิ่งลักษณ์หัวหน้ารัฐบาลและผู้รับผิดชอบทั้งหมดอ้าว
เขาเป็นฝ่ายบริหารที่จะต้องบริหารจัดการ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจารย์ต้อง
เขา เขามีกฎหมายเขามีอำนาจเขามีเงินเขามีกองกำลังเขามีตำรวจมีทหาร
ก็อาจารย์กำลังบอกว่าอาจารย์จะโทษประชาชนอ้าวประชาชนกำลังจะมาชุมนุมมาคัดค้านมาห้ามการเลือกตั้งแล้วทำไมไม่จัดการล่ะคุณมีอำนาจตามกฎหมายทำไมไม่จับมันไปขังให้หมดล่ะ
อ้าวแล้ว
ทำไมไม่ไปห้ามมันให้หมดล่ะ
เออ แล้วจะไปโทษประชาชนเนี่ยยาก เพราะประชาชนเนี่ย แต่ละจังหวัดแต่ละเขตแต่ละหน่วยเนี่ยต่างคนต่างเขาก็มีความรู้สึกมีอุดมการณ์บังเอิญมันตรงกัน
อ่า
ถ้าถ้าเขาไม่ได้ถูกจ้างถูกวานถูกใช้โดยใครไปจ้างวานที่ไหนแต่ละคนก็ไปด้วยอุดมการณ์ของตัวเองไปแต่ละอำเภอไปแต่ละหน่วยไปแต่ละเขตเลือกตั้งใช่ไหม
คือในอะไรอาจารย์จะพูดอย่างนั้นก็ได้แต่ในส่วนตัวของผมนะอาจารย์แม้ว่าจะเกิดการใช้จ้างวานหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่เป็นผู้ที่รวมตัวกันในการ ขัดขวางการเลือกตั้ง
อืม
อาจารย์ก็จะไปโทษเขาไม่ได้
อืม
เหมือนคนจะปล้นเหมือนคนจะฆ่าเหมือนคนจะข่มขืนอาจารย์ไปโทษอะไรมันล่ะ
อืม
ต้องไปโทษเจ้าหน้าที่บ้านเมืองซึ่งมีอำนาจในการจับกุมคุมขังห้ามการกระทำดังกล่าว
โอ้ต
อ้าว
ตกลงมุมนี้เนี่ยยิ่งลักษณ์ก็หนีไม่รอดสิ
ผมว่าเนี่ยไปไม่รอดแต่ ผมเองก็ไม่เชิงจะโทษคุณยิ่งลักษณ์เต็ม
อืม
ๆคุณยิ่งลักษณ์เป็นผู้ออกพระราชกฤษฎีกาว่าต้องมีการเลือกตั้ง และเป็นผู้มีอำนาจเต็มในการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
กกต.เป็นผู้ปฏิบัติตามพระราชกฤษฎีกา
อืม
และอาจขอความร่วมมือจากรัฐบาลได้
อืม
ถ้าจะว่าไปในแง่กฎหมายเหมือนตัวการร่วมกันในการกระทำครั้งนี้
โอ้หมายความว่าความรับผิดชอบอาจจะต้องแบ่งบางส่วนไปให้กกต.รับผิดชอบด้วย
แน่นอนอาจารย์คุณเหมือนกับเป็นคนสั่งเอาทำแปลง่ายๆอาจารย์เจิมศักดิ์เป็นคนสั่งผม
ผมเป็นรัฐบาลผมสั่งให้เลือก
อ่ะ อาจารย์วันชัยไปเลือก
เออ
แต่ถ้าผมไม่เลือก
ไปจัดการเลือกตั้ง
คำสั่งของอาจารย์ก็ไม่มีความหมายอะไร
ผมสั่งให้อาจารย์ไปจัดการการเลือกตั้งอาจารย์ไม่จัดการ
ผมไม่จัดการเพราะมันมีเหตุมีเพศมีภัยมันเล็งเห็นผลได้ครับอาจารย์เจิมศักดิ์มันเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่ามันทำไม่ได้ทำแล้วมีปัญหาผมก็ไม่ทำถามว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ก็ ก็ผมจะเป็นไอ้ดันอีดันสักอย่างหนึ่งนะถ้าไม่ทำเนี่ยผมจะบอกว่าอาจารย์เนี่ยละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่เห็นไหมผมเอาองคาพยพข่มขู่อาจารย์นะ
อ้าว อาจารย์ถ้าเป็นคนโง่ใบ้บ้าปัญญาอ่อนเนี่ย
อืม
อาจจะต้องยอมตามอาจารย์
อืม
แต่ถ้าคนมีสติปัญญามีความรู้สึกนึกคิด และเข้าใจได้ว่าทำไปมันก็มีปัญหา
อืม
ศาลเวลาเขาตัดสินว่าอาจารย์จะขู่ผมยังไงก็ได้เอ้ยจะเล่นข้อหาละเว้น
อืม
ผมจำเป็นต้องกลัวไหมล่ะ
อืม
ก็มันทำไปแล้วมันทำไม่ได้ศาลเขาก็ต้องฟังเหตุฟังผลฟังแล้วโอ้ นายวันชัยเนี่ยมันมีเหตุมีผลมีปัจจัยมีข้อมูลมีข้อเท็จจริงเรียนกับศาลว่าผมไม่ได้ละเว้นครับ
อืม
แต่ผมทำไปแล้วเนี่ยประเทศชาติเสียหายแล้วครับการเลือกตั้งก็ไม่สำลิดครับอาจารย์ว่าศาลจะลงโทษผมหรือ
อืมแต่
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ไปกลัวคำขู่ของรัฐบาลไปขู่ไปกลัวคำขู่ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมว่าเป็นคนที่ ไม่ใช้ความคิดให้รอบคอบ
อืม
กลัวในเรื่องที่ไม่ควรกลัวแต่ต้องนึกถึงความเสียหายของประเทศชาติและส่วนรวม
อาจารย์ไม่เคยเป็นกกตอาจารย์ไม่รู้หรอก เพราะความจริงเนี่ยไอ้ที่เขาเป่าประกาศขู่ในทางหน้าหนังสือพิมพ์ในทางสื่อเนี่ยมันจิ๊บจิ๊บ เขาอาจจะขู่ข้างหลังเขาอาจจะขู่ข้างล่างเขาอาจจะขู่ข้างบน
อ่า
อ๋อเขามีวิธีหวานล้อมเกี้ยกล่อมเกี้ยเสียโอ้
อ่า
เขาไม่ปล่อยกกตห้าคนไว้หรอกเพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยอาจารย์จะเป็นเหล็กเป็นไหลได้ยังไงหลักการเราแม่นจริงหรือเปล่าเราไม่ทำเราเล็งเห็นผลว่ามันเกิดเหตุแน่มันใช่หรือเปล่าไม่งั้นเราเข้าปิ้งอยู่คนเดียวนะ เขาล้อมกรอบเลยและเขาเริ่มบอกเห็นไหมว่าสมชัยก็ดีบางคนก็ดีมันเข้าข้างพวกประชาชนที่มันมาชุมนุมไอ้กกตเนี่ยมันเข้าข้างเห็นไหมเขาก็ ยุแยงตะแคงไปเรื่อยๆตกลงอาจารย์เป็นไปได้ไหมถ้าอาจารย์เป็นกกตเอาวะก็ในเมื่อนายกแม่งจะทำก็เอาหยวนหยวนทำไปเออแล้วจะไปโทษอะไรกกต
คือถ้าคนคิดแบบอาจารย์เนี่ย ผมว่าคนอย่างนี้เนี่ยคิดแต่เอาตัวรอด
อืม
ไม่คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยเป็นที่ตั้ง
อืม
คุณจะเคยเป็นกกตหรือไม่เคยก็ตามเนี่ยอันดับแรกคุณสุจริตหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณสุจริต และมองเห็นกับประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชนเป็นตัวตั้งแล้ว มันจะเป็นรัฐบาลไหนจะใหญ่กว่ายิ่งลักษณ์หรือจะใครก็ตามผมว่าต้องกล้าที่จะสู้กับความเป็นจริงแต่ประเภทโอนไปเอ็นมาเป็นไม้หลักปักขี้เลนเนี่ย
อืม
ผมว่าอย่ามาคิดเป็นกกตเลยอาจารย์ไม่ใช่งั้นก็สั่งเฮ้ยเลือกตั้งเฮ้ยเลือกตั้งมันจำเป็นต้องทำเหรอถ้าอาจารย์สั่งผมไปแล้วผมเห็นว่าเฮ้ยอาจารย์วันชัยเดินไป ก็มันมีเหวอยู่ข้างหน้า
อืม
มีนรกอยู่ข้างหน้า คุณยังกล้าเดินไปลงเหวไปลงนรกเนี่ยผมว่าคนที่จะทำอย่างนั้นได้ต้องหนึ่งคนบ้าสองคนปัญญาอ่อน
เออ ศาลได้พิเคราะห์โดยฟังความทุกฝ่ายแล้ว มีความเห็นว่า รัฐรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น น่าจะเป็นตัวการที่สำคัญ
ครับ
ร่วมกับกกต.ที่น่าจะเป็นตัวการร่วม
ครับ
ร่วมกันกระทำความผิด
ครับ
ทำให้เงินของแผ่นดินเสียหายไป สามพัน ล้าน ตกลงให้ดำเนินการ ชดใช้เงินของแผ่นดินที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถ้าผมเป็นผู้พิพากษาตัดสินอย่างนี้หลังจากฟังอาจารย์แล้วถูกต้องไหม
คือ เอาละ ข้อสรุปของอาจารย์จะเป็นอย่างนั้นได้ แต่ถามว่าอาจารย์ถ้าเป็นทั้งรัฐบาลเป็นทั้งกกตเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะหลบที่จะหลีกที่จะลี้และไม่ให้ปัญหาแห่งความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยทำได้แน่นอน เพราะมันเห็นชัดเนี่ยอาจารย์มันเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าเลือกตั้งไม่สำเร็จเลือกตั้งแล้วมีปัญหาเลือกตั้งแล้วไม่จบ ก็หยุดซะก่อนสิ
อืม
ช่วยกันทางออกมีตั้งเยอะแยะ
ตกลงท่านที่ไม่หยุดเนี่ยผิดละ
ผิดแง่แง่เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสรุปของอาจารย์เนี่ย ผมเห็นพ้องด้วยอย่างยิ่งเพราะตัวการที่ก่อให้เกิดความเสียหายครั้งนี้ต้องร่วมกันรับผิดทั้ง กกตขอโทษทั้งรัฐบาลและกกต.ส่วนใครจะผิดมากผิดน้อยผมว่าอยู่ที่ข้อเท็จจริง
ถ้าผมบอกว่า คนที่มีความมุ่งหวัง แล้วก็มีประโยชน์ส่วนได้เสียกับการเลือกตั้ง
ครับ
และก็ดันแหลกเลยใช้องคาพยพต่างๆอันนี้เนี่ยน่าจะต้องรับผิดชอบมาก ส่วนอีกคนอีกพวกหนึ่งที่เข้ามาร่วม ได้พยายามท้วงติงแล้วทั้งทาง เปิดเผยและทางลับ
อ่า
แต่ว่าไม่อาจที่จะขัดได้แต่ว่าควรที่จะเด็ดเดี่ยวมากกว่านี้ก็ต้องรับไปบางส่วนตกลงในค่าเสียหายสิบส่วนพิพากษาให้
ถูกต้อง
ส่วนที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่ควรจะต้องดูแลในเรื่องนี้รับไปแปดส่วนให้กกตรับไปสองส่วนเนี่ยอาจารย์ว่า พอจะดีลูกคิดได้ไหม
ที่อาจารย์พูดเนี่ยไม่ใช่อาจารย์พูดเอาตาม ตามมโนหรือตามจินตนาการเป็นข้อเท็จจริงตามกฎหมาย
อย่างนี้เลย
ถูกต้องเป๊ะเลยเพราะอะไร รถชนกันโป้งซึ่งภาษากฎหมายเรียกว่าประมาทร่วม
อืม
แปลว่าต้องร่วมกันรับผิด
อ๋อ
เขาก็จะดูว่าใครประมาทมากใครประมาทน้อย
อืม
ไอ้คนประมาทมากก็ต้องลบรับผิดชอบชดใช้มาก
อืม
ใครประมาทน้อยก็รับผิดชอบชดใช้น้อย
อืม
การกระทำของกกต.ซึ่งเตือนแล้วบอกแล้ว อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจารย์บอกเหมือนกับพยายามจะเตือนพยายามจะบอกแล้วว่าอย่าทำนะแต่คุณยังดันขืนดันทุลังดันทุลังร่วมกันทำแต่ถ้าแม้จะดันทุลังยังไงผมไม่ทำจะมีอะไร ถ้าผมไม่ทำคุณเองก็จัดการเลือกตั้งเองไม่ได้อยู่แล้ว
เออ อืม
ขู่ก็ขู่ไปสิฟ้องก็ฟ้องไปสิแต่ผม
อืม
เอาประโยชน์ของประเทศชาติเอาเงินของหลวงรักษาไว้เป็นที่ตั้งและต้องการให้เหตุการณ์ของบ้านเมืองสงบผมพร้อมผมว่าอย่างนี้มีเหตุผลมีน้ำหนัก
โอ้แล้วเงินอันนี้เนี่ยอีกนานไหมเนี่ยหลวงจะได้คืนเนี่ย และบวกดอกเบี้ยอีกโอ้ยเขาจะต้องผ่านศาลไปอีกกี่ศาลกันเนี่ย
คือจะผ่านกี่ศาลจะได้คืนหรือไม่ได้คืนในความเห็นผมว่าจะต้องฟ้องให้เป็นตัวอย่าง
อืม
ว่าคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยเหตุการณ์จะเกิดขึ้น ลมแรงเนี่ยอาจารย์มันเขาเตือนอยู่แล้วคลื่นลมแรงห้ามนำเรือออกฝั่ง
เออ
แต่ไอ้นี่ยังดันทุลังบอกกูจะไปอ่ะ
เออแล้วทำเรือเขาเจ๊งอ่ะ
<laughs> แล้วบอกเฮ้ยผมไม่ต้องรับผิดชอบ
เออ
ผมว่าไม่ได้ต้องฟ้องให้เป็นตัวอย่าง
อืม
และกกต.เองก็เหมือนกัน
อืม
ต้องฟ้องให้เป็นตัวอย่างไม่อย่างนั้นทุกคนมาเป็นรัฐบาลมาเป็นกกต.และบอกขอโทษนะเงินหลวงมันจะชิบหายยังไงก็ช่างไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่กูช่างหัวมัน
อืม เออ
อาจารย์อย่างนี้ใครก็เป็นได้
อืม
ผมก็ไปเป็นได้ไปเป็นกกต.
อืม
เพราะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเนี่ย
หรือเป็นนายกก็เป็นได้ไม่ต้องรับผิดชอบ
เฮ้ย จะมารับผิดชอบอะไรจำนำข้าวจะเสียหายยังไงก็ช่างหัวมัน
เออ
เลือกตั้งจะชิบหายยังไงก็ช่างหัวมัน
กูดันลูกเดียว
กูดันลูกเดียวเพราะเงินไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่กูคิดอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
เออ เออเออ
เอ อ
เออต้องเก็บเทปถอนพิษอันนี้ไว้และดูว่าในอนาคตผมจะตายไปก่อนหรือเปล่าไม่รู้กว่าจะได้หลวงจะได้เงินคืนตรงนี้นะ
ไม่ว่ามันจะตายไม่ว่ารัฐบาลจะตายกกต.จะตายผมกับอาจารย์จะตาย เรื่องนี้ต้องฟ้องไว้ให้เป็นหลักการของแผ่นดินไม่อย่างนั้นคนทำเงินแผ่นดินเสียหายแล้วมันก็หายไปจากโลกนี้โดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรต้องตามไล่บี้มันถึงลูกถึงหลานมรดกตกทอดของมัน
เอา เราถอนพิษถึงไส้ถึงพุงถึงลูกถึงหลานเลย <laughs> อ่ะเราหยุดพักกันก่อน
ครับ